สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
มาแล้วนะครับ ยอดยุทธหนุ่มทำฟาร์ม ตอนที่แปดและตอนที่เก้าเนาะสำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจ เคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะไปกันเลย let's go ตอนที่แปดองค์หญิงที่สามหัวกัวเสด็จ องค์หญิงสำนักหลีหัวเป็นแค่อิทธิพลเล็กๆและระดับจันทราไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรเลยที่ต้องมาด้วยตัวเอง อีกอย่างพวกเขานั้นเพิ่งจะประกาศสงครามกับสำนักเลียเหยียน พวกเรามาเยี่ยมเยียนกันตอนนี้จะเป็นการขุนเคืองต่อ องค์หญิงที่สามหัวกัว หัวหลิงเอ๋อสูเสื้อสันเธอนะ ได้ยินมาว่าตั้งแต่สตรีศักดิ์สิทธิ์ของสำนักหลีหัว กลับมาจากดินแดนล้ำเลิศได้ก็ได้ของวิเศษมาแถมตอนนี้พวกเขานั้นยังใจกล้าประกาศศึกกับสำนักเลียเหยียนต้องได้เคล็ดวิชาลับอะไรบางอย่างจากผู้สูงส่งท่านนั้นมาแน่ๆหัวหลิงเอ๋อหัวกัว น้อมคำนับสำนักลีหัว คารวะองค์หญิงสามมิทราบว่าองค์หญิงนั้นเสด็จมาคราวนี้ด้วยเรื่องอันใด ผู้อาวุโสทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วช่วงนี้ที่เขาสวงลี่นั้นมีสัตว์ร้ายออกอาละวาดราษฎรได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการบูชายันเทพผู้ชั่วร้ายและการล่ำเรียนอวิชาของสำนักเหลียเหยียน เออมีเรื่องแบบนั้นจริงไม่ทราบว่าองค์หญิงต้องการให้สำนักลีหัวของเรานั้นทำอะไร โชคดีนั้นที่ได้รับพรมาจากผู้อาวุโสลีทำให้เรานั้นเอาชีวิตรอดมาจากวิสานั้นได้ สำนักเลียเหยียนนับวันยิ่งอหังการสำนักลีหัวกล้าประกาศศึกในเวลานี้เห็นทีต้องมีผู้สูงส่งคอยสนับสนุนอยู่เป็นแน่ ขอเจ้าสำนักได้โปรดช่วยแนะนำข้าให้กับผู้สูงส่งช่วยเหลือราษฎรของหัวกัวด้วยเถอะค่ะ อย่างนี้นี่เองหรือว่าการที่เราประกาศศึกต่อสำนักเลียเหยียนก็อยู่ในนิมิตหมายของผู้อาวุโสหลีอยู่แล้วเหตุก็เพื่อให้เรานั้นพาองค์หญิงหัวกัวไปคารวะซึ่งเป็นการวางแผนปราสาทที่ยิ่งใหญ่และรอบคอบซะจริง ดี สำนักลีหัวของเรานั้นตั้งตนเป็นแรงกำลังของประชาชนอยู่แล้ว ฉันจะให้สตรีศักดิ์สิทธิ์มู่เซียนหนิงนำพาท่านนั้นไปพบผู้อาวุโส เยี่ยมไปเลย ขอบคุณเจ้าสำนัก ในเวลาต่อมา อย่างนี้นี่เอง จริงสิเซียนหนิง เธอรู้ไหมว่าผู้อาวุโสหลี่นั้นชอบกินอะไร ไปมือเปล่าแบบนี้คงไม่ดี ฉันควรที่จะเอาผลิตผลของเมืองหัวกัวไปด้วย ไม่จำเป็นหรอกค่ะ พี่หลิงเอ๋อทำตัวสบายๆ หัวหลิงเอ๋อหยุดอยู่ตรงนั้น ฮะ อะ องค์หญิงสอง อย่าบอกนะว่านางมาหาเรื่ององค์หญิงของเราอีกแล้ว หัวหลิงเอ๋อ องค์หญิงสอง หัวกัว หัวสวนเฟย เอาแหวนเสวียนหัวมาให้สันเดี๋ยวนี้ พี่สอง ท่านรู้ได้ยังไงว่าสันอยู่ที่นี่ แล้วจะเอาแหวนเสวียนหัวไปทำอะไร เฮ้อ อย่ามาแกล้งโง่หน่อยเลย เทพผู้ชั่วร้ายซักนำปรากฏการณ์ประหลาดในเขาซ่องหลีนั้น สมบัติที่ถูกฝังเอาไว้กำลังจะผุดขึ้นมา เธอเองก็มาเพราะสิ่งนี้เหมือนกันไม่ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าสวะอย่างเธอน่ะ มีแหวนเสวียนหัวไว้ก็เสียดายของ สู้ยกให้สันสาดีกว่า แล้วสันจะยกของเหลือให้เป็นรางวัล แหวนเสวียนหัวนั้นเป็นของที่ท่านแม่ทิ้งไว้ให้สันดูต่างหน้า อย่าหวังเลยว่าท่านจะแย่งมันไปได้ ขอยืมไซเพียงคู่เดียว จบเรื่องแล้วจะคืนให้ สันเองก็ไม่อยากที่จะลงมือ หวังว่าองค์หญิงสามจะเมตตา หา เธอ สตรีศักดิ์สิทธิ์ของสำนักหลงเสวียน ถูกต้อง สตรีศักดิ์สิทธิ์สำนักหลงเสวียน หลงจื้ออิน สำนักหลงเสวียนแล้วยังไง พี่หลิงเอ๋อปฏิเสธไปแล้ว ก็จะแย่งไปให้ได้หรอ หือ คิดว่าตัวเองเป็นใคร กล้ามาออกหน้าแทนคนอื่นเขาอีก เอ๋ เซียนหนิง ระวัง หา พี่หลิงเอ๋อ เป็นอะไรไหม หา นะ นั่น ขั้นตรงสู องคลักษ์ของสตรีศักดิ์สิทธิ์ต้องแข็งแกร่งขนาดนี้เซียวเหรอ องคลักษ์ขั้นตรงสูงั้นเหรอ แบบนี้ต่อให้เจ้าสำนักทั้งสองคน รวมพลังกัน ก็ยังยากที่จะต่อกรได้ พี่สองท่านเป็นพี่สาวคนเดียวของฉันทำไมถึงต้องรังแกกัน เพราะว่าตอนนี้ท่านแม่ของฉันคือฮองเฮาไงล่ะฉันอยากจะทำอะไรฉันก็จะทำส่งแหวนมาซะไม่อย่างนั้นฉันจะเผาพร้อมกันไปให้หมดตายยกเรือไปเลย ไม่เซียนหนิงไม่เกี่ยวอย่าทำร้ายนางองค์หญิงอะไรยอมได้ก็ยอมไปเถอะขอรับพี่หลิงเอ๋อ เดี๋ยวหนูพาไปหาผัว ส่งแหวนให้เขาเถอะอันนี้ล้อเล่นนะครับ ได้เห็นว่าฉันจะได้ผัวหลอกนะฉันให้แหวนก็จบแล้วใช่ไหม ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบไปนานแล้วเกิดมาเป็นผู้อ่อนแอก็ควรที่จะยอมรับชะตากรรมของผู้อ่อนแอสิ ได้ยินมาว่าสำนักลีหัวนั้นมีที่พึ่งใหม่เริ่มแสดงอำนาจบาดใหญ่ขึ้นไม่น้อย แต่ไม่ว่าพวกเธอจะมีที่พึ่งพิงแบบไหนเมื่อมาอยู่ต่อหน้าสำนักหลงเสวียนก็ไม่ต่างอะไรจากมดตัวหนึ่ง ตะตั้งแต่เด็กแล้วนับตั้งแต่ท่านแม่ตายของของฉันก็โดนแย่งไปตลอดพี่หลิงเอ๋อไม่ต้องกังวลก็แค่สำนักหลงเสวียนพวกมันนั้นไม่คู่ควรที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้ของผู้อาวุโสหลีหรอก ตอนที่เก้า เออถึงจะเป็นรูปที่สันวาดเองแต่ก็ต้องขอพูดเลยว่าภาพนี้นี่มันมีจิตวิญญาณ ผู้อาวุโสลี หือเซียนหนิงเหรอพี่หลิงเอ๋อนี่คือผู้อาวุโสลี ฮัวหลิงเอ๋อคาราวะผู้อาวุโส ฮะมะไม่ต้องใกล้ขนาดนั้น แม่นางคนนี้เป็นอะไรเหรอ โดนลมพัดทรายเข้าตาหรือไง นางถูกคนนิสัยไม่ดีรังแกค่ะแถมยังถูกแย่งสมบัติของดูต่างหน้าของแม่นางที่ทิ้งไว้อีก โดนคนซั่วปล้นสิ่งสมบัติอีกแล้วโลกภายนอกอันตรายจริงๆผู้หญิงเบาบางอ่อนแอคนหนึ่ง จะอยู่ได้ยังไง เช็ดน้ำตาก่อนเถอะร้องไห้มากไปจะเจ็บตานะ ขอบคุณผู้อาวุโส หืออะไรกันแค่ใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ซับที่ดวงตาบาดแผลที่ได้รับมาเมื่อคู่นี้ก็ฟื้นฟูแล้ว แถมเนตรวิชาของฉันยังเลื่อนระดับจากดวงตาหมิงหัวเป็นดวงตาเสวียนหัวด้วย มองเห็นชัดเจนเลย ที่นี่นั้นมีพลังวิเศษบริสุทธิ์ไหลเวียน ที่อยู่ของผู้อาวุโสหลีนั้นคือดินแดนเซียนสัสๆ พี่หลิงเอ๋อ ผู้อาวุโสหลีนั้นประทานวาสนาให้แล้วใช่ไหม ไม่ใช่แค่วาสนานะ แต่ยังช่วยฉันผัดเนื้อเปลี่ยนกระดูกด้วย ค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ผู้อาวุโส แค่ผ้าเช็ดหน้าผืนเดียวเอง ไม่ต้องเกรงใจหรอก ผู้หญิงคนนี้ต้องใช้ชีวิตอนาถขนาดไหนกันนะ แค่ให้ผ้าเช็ดหน้าไป ซับน้ำตายังตื้นตันขนาดนี้ ไหนๆก็มาแล้ว เข้ามานั่งเล่นก่อนสิ ค่ะ ฉันกำลังเก็บงานวาดอยู่ อาจจะรกหน่อยนะ กระแสทำนองวิถีที่ทรงพลังมาก ภาพนี้เป็นของวิเศษสัสๆ ฉันสัมผัสได้ถึงสินส่วนมหาวิถีนับไม่ถ้วน กำลังเรียกร้องหาฉันอยู่ เป็นความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย เหมือนกับไปอยู่ในท้องของแม่เลย ระดับขั้นที่สาม ดวงตาเสิงหัว พี่หลิงเอ๋อ เป็นไงบ้างคะ ผู้สูงส่ง ผู้อาวุโสหลีนั้นเป็นผู้สูงส่งที่ทรงพลังที่สุด เท่าที่ฉันเคยพบมาเลยจริงๆ ฮะ แค่ภาพวาดไม่กี่ผืนตื่นเต้นอะไรกันขนาดนั้น หรือว่างานวาดของเรา มันยอดเยี่ยมจริงๆเหรอ ภารกิจใหม่ มอบของขวัญให้ฮัวหลิงเอ๋อหนึ่งชิ้น หา ของขวัญงั้นเหรอ จู่ๆจะให้มอบอะไรล่ะ อยู่ในป่าเขาปลูกดินกินหญ้ามาสามปี ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อของขวัญ อ๋อ ถ้าเธอชอบภาพที่ฉันวาดแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นก็เอาไปสักผืนสิ เอ๋ ดะ ได้เหรอคะ คิดซะว่านี่เป็นของขวัญในวันข้างหน้า ถ้าเธอลำบาก บางที ภาพนี้อาจจะพอมีประโยชน์ ส่วนฉันก็ได้รางวัลจากระบบไง <laughs> พี่หลิงเอ๋อ ทุกการกระทำของผู้อาวุโสหลีนั้น ล้วนมีแผนการ เขามอบของวิเศษให้กับท่าน นั่นหมายถึงเขารู้ว่าในอนาคต ท่านจะได้ใช้มัน เอ๊ะ อย่า อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันขอรับไว้เลยนะคะ ขอบคุณผู้อาวุโสที่เมตตา เออ พวกเธอคงจะยากจนกันประมาณหนึ่งเลย รูปนี้น่าจะพอไปขายแลกเงินมาเจียจุนที่บ้านได้บ้าง คนก็ได้ช่วย ภารกิจก็ได้ทำ สลาดล้ำสมกับเป็นเราจริงๆ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ต้องรู้ไว้ ภาพวาดพวกนี้ยิ่งยื้อไว้นานก็ยิ่งดีนะ ผู้อาวุโสไม่ต้องห่วง สันรู้ค่ะ ในความคิดของทั้งสอง ผู้อาวุโสกำลังเตือนซันว่าเอาไว้มีอันตรายถึงชีวิต ค่อยหยิบออกมาใช้ อย่าให้เสียของเปล่า ยื้อไว้นานๆหน่อย ยิ่งคุยนานเท่าไหร่ ไม่แน่อาจจะขายได้ราคาสูงขึ้นบ้าง ฮ่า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  มอบวาดภาพที่ล้ำค่าขนาดนี้ให้กับซันแล้ว ไม่ทราบว่าผู้อาวุโสมีอะไรจะรับสั่งไหมคะ ฮะ สั่งเหรอ เธอบอกว่าสมบัติของแม่นั้นโดนแย่งไปไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นไปได้ก็ไปเอากลับคืนมานะ ไม่รู้ว่าภาพภาพเดียวจะขายได้พอไปไถ่ของกลับมาได้หรือเปล่า ให้เพิ่มดีไหมนะ ไปเอาของที่โดนแย่งกลับคืนมางั้นเหรอ หรือว่าผู้อาวุโสจะหมายความว่าให้เรานั้นประกาศศึกกับสำนักหลงเสวียน ฉันเข้าใจความหมายของผู้อาวุโสแล้วค่ะ ผู้อาวุโสโปรดวางใจ พวกเราจะทำตามที่ผู้อาวุโสพูด หา ค่ะ เข้าใจแล้ว งั้นก็กลับกันดีๆนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับยอดยุทธหนุ่มทำฟาร์ม ตอนที่แปดและตอนที่เก้านะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะ ก็สามารถไปอ่านในที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจเคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกลับขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ